พร้อมโดยโรงพยาบาลท่านก็จะได้ออกหน่วย รับบริจาคนะ ซึ่งแต่ก่อนนั้นที่วัดบ้านเก่าบ่อของเราครั้งเดียวคือ 19 ตุลา คล้ายวันอายุวัฒนมงคลหลวงตา แต่เพื่อจะได้เพิ่มเติมเสริมบุญ พระคุณหลวงตาจึงได้ปรารภว่า 4 เดือนต่อครั้งหนึ่งนะ 4 เดือนต่อครั้งหนึ่งคือ 19 กุมภา แล้วก็ 19 มิถุนา แล้วก็ 19 ตุลานะ หรือถ้าจำเป็นก็ขยับเลื่อนไปตามเหตุปัจจัยนะ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 มิถุนายนอีก 2 วันนะครับ ส่วนวันที่ 19 เราก็จะได้บริจาคโลหิต ก็ออกบิณฑบาตตามปกติ ถวายภัตตาหารเช้า เอาแบบง่ายๆ แบบเบาๆ แล้วก็ถวายภัตตาหารเพลแก่พระสงฆ์สามเณรแม่ชีแม่ขาวทั้งวัดนะ เพื่อเราจะได้ร่วมบุญกันทุกๆ ฝ่ายนะ ทางญาติโยมที่จะมาร่วมบริจาคโลหิตก็นะ ขอเจริญพรให้ได้รับทราบโดยทั่วกันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา ที่วัดบ้านเก่าบ่อ บริเวณด้านหน้าอุโบสถ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมผู้ปรารถนาบุญให้อวัยวะเป็นทานนะ ได้รับทราบโดยทั่วกัน วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว จะได้เข้าสู่พิธีการบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระสมาทานศีล ถวายภัตตาหารสังฆทาน อนุโมทนาคุณแม่ศรีอรไทย เผ่าวัฒนวราภรณ์ นี่ทำบุญคล้ายวันเกิดนะ วันที่ 17 มิถุนายน เพื่ออุทิศให้คุณพ่ออ่อนตา คุณแม่จันทร์วันทา พร้อมญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ญาติธรรมมาฮอดครบเบิดแล้วบ่พี่น้อง อาจารย์มหาวัชรินทร์กลับแล้วบ่ ฮะ อาจารย์มหาวัชรินทร์เพิ่นพาญาติโยมจากอำเภอเอราวัณ คือจังหวัด เลยมากราบพระคุณหลวงตามาร่วมบุญ มื้อเช้านี้เพิ่นไปร่วมทำวัตรสวดมนต์ที่วิหาร แล้วญาติโยมเพิ่นก็มาทำวัตรสวดมนต์ เจริญกรรมฐาน สักการะบูชาที่หอพระไตรรัตน์ เพิ่นสิเดินทางไปแสวงบุญต่อ พี่น้องไผใหญ่ก็เจริญพรเด้อ มาบัดนี้ พ่อใหญ่ชาลี พ่อแปง พ่อกู แม่น้อย แม่ก้อย <laughs> แม่ลัน พร้อมคณะเนาะ พี่น้องไผใหญ่ พี่น้องทางใดมาอีกพ่อกู ฮะ บ่นี่แม่ลังไหลๆ มานี่แม่ โอ้ นี่เด้ อาจารย์มหาวัชรินทร์นี่เด้ เพิ่นมาฮอดเปรียญธรรม 7 ประโยคนี่ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาญาติโยมมาบ่อยๆ เจริญพรเด้อ เอา คณะญาติธรรมญาติโยมนะ จากอำเภอเอราวัณ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยการนำของท่านพระอาจารย์ โอ้ย ขออภัย โอ้ คือว่าร้อยเอ็ด คือว่าเนาะ อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ยังบ่เคยไปจักเทื่อจังหวัดเลยนี่ สงสัยเลยหน้าเลยหลังบ่จัก ยังบ่ทันได้เคยไป มีแต่ได้ยินเพิ่นว่าไปโต้ลมหนาว ภูกระดึงจังหวัดเลยซั่นเนาะ ได้ยินแต่ชื่อ นี่ญาติโยมท่านมีน้ำจิตน้ำใจ แม้อยู่ตั้งไกล แต่ก็ปรารถนาบุญร่วมบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์มหาวัชรินทร์ เป็นสะพานบุญนำพาญาติโยม ญาติธรรมจากจังหวัดเลย จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุดร และก็นครราชสีมา โดยการนำของคุณนิคม ลากเงิน คุณพ่อลำพอง ภูเขียว คุณพ่อลวด ทิพย์ประมวล แม่ปรางทอง ศรีสง่า คุณแม่หยาด โภคาพานิช คุณแม่สมดี แก้วโพนยอ คุณแม่ประคิด แก้วโพนยอ คุณแม่คำพุ ศรีกงพาน คุณแม่อารมณ์ ศรีกงพาน คุณแม่ต้อย ศรีทับรอด ขอน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมเพื่อบำรุงวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อ เป็นสังฆทานแก่พระ สงฆ์หมู่ใหญ่เพื่อทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนานี่จำนวน 18,900 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ด้วยอานิสงส์การกระทำซึ่งบุญนี้ ขออานิสงส์จงเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง โชคลาภร่ำรวย มั่งมีสีสุข ได้มีโอกาสได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์ กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดแก่ปิยชน คนผู้เป็นที่รักทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีคุณพ่ออุดม รากเงิน คุณพ่อถวิล เนียนไทยสงฆ์ คุณแม่คำพันธ์ สาสี นายเอกพงษ์ ศรีทับรอด ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ใส่คุณพ่อนิคม คุณนิคม ฮะ รอความพร้อมญาติโยมสักนิดเนาะ นี่ญาติโยมเดินทางมาจากไกล จังหวัดเลย จังหวัดอุบล จังหวัดอุดร นครราชสีมา ถือว่าเป็นบุคคลผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ ได้ศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัย ได้มีโอกาสทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนา นะ ที่วัดใกล้บ้านในเขตชุมชนของตนแล้วนะ ก็ยังนึกถึงวัดวาพระศาสนา นะ นึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร นะ เป็นต้นได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศล นะ แสวงบุญด้วยการให้ทาน ด้วยการรักษาศีล นะ มีโอกาสมาไหว้พระสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรม นะ สั่งสมบารมีให้ภิญโญสูงยิ่งขึ้นไป นะ ด้วยจิตอันเป็นมหากุศล เพราะฉะนั้นจึงขออนุโมทนา นะ ในมหากุศลและเจตนาอันบริสุทธิ์ นะ ของญาติโยมทุกท่านทุกคน นะ คงจะพร้อมเนาะ นะ ต่อไปก็จะได้น้อมจิตน้อมใจเข้าสู่พิธีการ นะ บูชาพระรัตนตรัย บูชาดอกไม้ ไหว้พระสมาทานศีล ถวายภัตตาหารสังฆทาน นะ เป็นบุญเป็นอานิสงส์แก่ตัวเรา แล้วก็จะได้เผื่อแผ่ นะ ถึงบุคคลผู้เป็นที่รักของเรา มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้น นะ น้อมจิตน้อมใจบูชาพระรัตนตรัย สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างจิตสว่างใจด้วยแสงแห่งพระธรรม โอกาสนี้ขอเจริญพรคุณพ่อรวด ทิพย์ประมวล นะ ได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเจริญพร
ค่ะ ขอกราบพระคุณหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชี แม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเลยค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธร น แสงธรรมส่อง 2,000 กว่าปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิด ฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังหยุดทุกข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ทั่วโลกา มาลาดวงดอกไม้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำความเย็นเทียน มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐานอยู่ซ้อน พวงข้าพนกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไหว้ ยเพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเถิด
อ้าว ประเพณี
ครับ
สาธุ สุขกายสุขใจเด้อ อ้าว วางนี้ ขอเชิญภิกษุสงฆ์แล้วก็ลูกถวายซะแล้วเว้ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ วิสุงวิสุงรักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลา